นี่สวัสดีครับ เนี่ยแล้วกูก็ต้องไปนั่งแบบนั่งอันเนี้ย <laughs> นั่งตัดว่าแบบกูอยู่ตรงไหน เราจะเล่นอะไร Battle Royale ใช่ไหมท่าน
นายอยากเล่นหมวดไหนเราให้นายเป็นหัวหน้าดีกว่า
ผมอยากเล่น Battle Royale
โอเคผมพร้อมเสมอ
โอเค
อย่าลืมเปลี่ยนเป็นออกเทนอย่าลืมเปลี่ยนเป็นออกเทน
ได้ได้ผมจะเปลี่ยนเป็นออกเทน มันจะไม่มีใครแย่งผมเป็นออกเทนไหนวะ ออกเทน ออกเทน นี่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 ออกเทน
เพราะคุณจะเป็นคนแรกที่เลือก
ใช่โกผมไม่เข้าใจการเปลี่ยนปืน ไม่เข้าใจปืนไอ้เหี้ยกูยังกูยังแบบโอ้ปืนพกสองอันแล้วเหมือนกันหมด <laughs> สองช่องกูแบบเหี้ยแล้วกูเปิดอีกกล่องแล้วก็แบบเหี้ยกูก็เจอปืนพกอีกสองกระบอก กูก็แบบอะไรของมันวะมันแบบมีแต่ปืนพกชนิดเดียวกันให้กู
เพราะ
แล้วกูแบบ โอ้ยว่าหมัด
คุณต้องเอาไปหมดฝึกซ้อมเว้ยใช่แล้วไปนั่งไล่เหมือนผมมัน
ผม ผมลอง
แบบอย่างน้อยมันได้จับมือจับปืน
ผมลองแล้วเว้ย ผมง่วงมาก เอ้ยไม่ใช่ ผมลองแล้วผมง่วงมาก เขาจะเป็นมิลาดเหรอ
ไอ้คนสองเขามีหลาดว่ากูเล่นอะไรไม่เป็นนะดิ
โอ้ มึง มึงเล่นอันนี้ไหม
มาเท้าก็ได้
เออบัตรฮาว บัตรฮาว บัตรฮาว เออเล่นบัตรฮาวปะบัตรฮาว
เกงฉันนะพลานี่
คนเลี้ยงนก คนเลี้ยงนก
ถ้าแกมี skill เอ้ยฆ่าได้ไม่เกินยี่สิบฉันจะขอประนามแกแกว่าจะพูดเป็นเวลา
ผมว่า skin สีแดงดีกว่าสวย
เฮ้ยผมเลือก skin ไม่ทันว่ะ
โอ้ กูเป็น Jump Master เราจะไปเล่นตรงไหนกันท่าน
ออกเทน ไม่
ผมอยากไป เราจะไป Capital City นะเว้ย สกาย เออ น่าจะไป ไปตรงโรงกลั่นดีกว่า อยากไปโรงกลั่นว่ะ
ได้ได้
เออเออผมว่าผมจะไปโรงกลั่น ผมเชื่อว่ามันจะต้องมีของดีอยู่ตรงนั้นแน่นอน ตรงโรงกลั่น โรงกลั่นเบียร์ เรากำลังมุ่งไปโรงกลั่นเบียร์
อ้อมเดี๋ยวคุณจะเห็นความตลกเว้ยผมจะกดอันติและคิดว่าตัวเองใช้คาถาแยกกับพันล่างเว้ยจริงๆอยู่โหมดคนตาบอดเว้ยเล่นมาเท้า
คือ
กูเป็นมาแล้วกับไอ้อะไรนะไอ้ไอ้เวทอะ
เวท
แล้วคาถาแยกกับพันล่างเอาชิบหายนี่เปิดว่าเฉยเลย
อืม อืม
ลืมตัวไง
เฮ้ยเฮ้ยเข้าไม่ได้ นี่นี่นี่ประตูประตูประตู
เข้าได้เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อมันนี่มึงโอเคก็เดี๋ยวแยกกันแยกกันเอาปืน นี่เราจะไปชั้นล่างเราไปดูให้
ไม่มีปืนโอ้มีเสียงปืนว่ะ
เจอแต่กระสุน ไอ้กูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
อุ้ยข้างล่างมีคนข้างล่างมีคนไอ้ไอ้ไอ้มิลาดคนนั้นมันโดนไอ้ไม่บอกว่าโดน
มีหลาดมึงห้าวมีหลาดกูไม่พร้อมเลย มีหลาดกูมีตัวป่า
ผมก็ไม่พร้อมแต่ตอนนี้ไม่มีปืนว่ะ
เฮ้ยเราต้อง เราต้องฟาร์มก่อน เราต้องหาปืนก่อน เราไปมีหลาดเราก็ตายเว้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่มีปืนเลยอ่ะกูจะ
ผมผมได้ปืนแล้ว
ไอ้เหี้ยช่วยด้วย
ผมได้ปืนแค่ปืนกระบอกเดียว ได้ปืนที่กูเกลียดที่สุดด้วย ได้ปืน shotgun โอ้โห ชิบหายแล้ว กูหนีแล้วเพื่อนอะไรไป
จี๊ดเลย
โอ้ย กูก็เจ็บเหมือนกันเพื่อน จี้ๆเหมือนกัน
กูไม่มีปืนเลยโอ้
เราต้องฟาร์มเว้ย เราต้องฟาร์มก่อน เราต้องหนีถอยก่อน ถอยก่อน
ทำไมดีทำไมดีว่าไม่มีปืน
เราได้ปืนแล้ว เราได้ปืน ได้มี
ไอ้ชี้ชี้ชี้ช่วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เดี๋ยวนะ ไหน มึงอยู่ไหน มึงเป็นมิลาดปะ
ไอ้ยี่กูเห็นกู กูเป็นบัตรห้าว คือไม่ คือไม่ใช่พี่หลาตัวที่ผมชิน ไอ้เชี่ยมันลอยยิงผมเลยอะคุณ
คุณหนีคุณอยู่ตรงไหนคุณ
หนีไม่ได้
มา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 ช่วยแล้วผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้วผมวิ่งมาช่วยแล้ว
ดูดูดูดิดูดูดิ
เนี่ยอีกเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ผมจะใช้ jump pad ได้อีกเก้าห้าเปอร์เซ็นต์
ระวังระวังมีสองคนมีสองคนมีสองคน
ผมพยายามไปช่วยคุณอยู่ผมกำลังใช้ได้ใจเย็นนะ
สองคนมีสองคนมีสองคนมีสองคน
ใจเย็น
โอเคดมกัญชาได้เลยปะ
นี่เอาเอานี้ไปไปเราจะหนีไปเข้าวงกันเพื่อนไปไปไปตรงไกลๆวู้
ผมยังไม่มีปืนเลยนะ
เราหนีไปฟาร์มที่อื่นก็ได้ท่าน
โอเคเอ้ยตรงนี้ตรงนี้มีมีว่ะมีของว่ะ
เฮ้ยเอ้ยเอาของเอาของเอาของ
ขอขอขอ
เราหนีไปก่อนที่มันจะตามมา
ไม่มีปืนเลย
แล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยว
zipline zipline ตรงนี้ไหม zipline ตรงนี้
ใช่ใช่ไปไปไปกัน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 มึงมันไล่หลังตามมาแล้ว
zipline เราทิ้งเพื่อนคนนั้นไปเลย
โอ้เพื่อนมันทิ้งเราไปแล้วเพื่อนเขาทิ้งเราไปก่อนอีกเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้เราไปจะไปฟาร์มกันนะ
ไอ้ ขึ้นยังไงวะ อ๋อ เฮ้ยตัวตัวตัว
เฮ้ยศัต
โอ้ยเฮ้ย
รูปะวะเอ้ยอ๋อมึง
ตัวนี้ตัวนี้ตัว
มันนึกว่ามึงนึกว่าศัตรูเฮ้ยคุณมีสแกนมาสแกนหาอันนี้เปล่าเฮ้ย
เลย ตอนนี้ไม่มีใคร
ตกใจอ่ะอ๋อโอเคตกใจ
อยู่ใกล้เรา L-Star ว่ะสามสิบนัดพอไหมวะเนี่ย
แอร์สตาร์แกใช้ปืนสีอะไรวะ
สามสิบสามสิบด้วยสามสิบสามสิบ
ผมก็มีกระสุนน้อยเหมือนกันเพื่อนผมจะหาปืนใหม่อยู่ผมเกลียด
เขียวมิ้น
shotgun มากเลยโอ้โหกูเจอแต่ shotgun ไอ้ฝาดขออะไรได้นั้น
อ๋อได้ได้ได้
คุณได้อะไรเหรอ
ตีสี่ห้า Power Brush พี ดี เอฟ เหมือนเคยดี
ฮะอ่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เพื่อนมันมีศัตรูมาระวังระวังมีศัตรูมาระวังนะ
โอเคโอเคโอเค
โอ้ระวังนะ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
มันอยู่แถวผมอยู่แถวผมอยู่แถวผม
อ๋อเจอแล้ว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 
อยู่แถวผมผมหนีอยู่ผมหนีอยู่
เจอแล้ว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 เดี๋ยวผม
โอเค
ผมจะจัดการผมจะจัดการอ่ะน็อกแล้วน็อกแล้ว
ได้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 เดี๋ยวผมฆ่ามัน
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เพลขอดูหน่อยปืนอะไรแกมีปืนไหมดูเลยดูเลย
หรือยัง คุณคุณดูคุณดูยังคุณดูยัง
ยังยังยังเอาคุณก่อนคุณไม่ค่อยมีปืนเฮีย
ดูดูดูก่อน
shotgun ไอ้สัตว์
ผมขอ shotgun แล้วกันนะผมชอบ shotgun
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวผมทิ้ง shotgun ให้ผมเอาอันนี้แล้วกันอ่ะ โอเคมีกระสุนไหม
โอเค ผมมีกระสุนร้อยหกสิบเอ็ดแล้ว shotgun
อุ้ยเจ๊กูมีแค่หกสิบ <laughs>
เอ้ย shotgun อย่าดูถูกมันนะเว้ยผมว่ามันก็ดีนะเว้ย
ฟาร์มฟาร์ม ก็ได้ผมจะเชื่อใจคุณนะตรงนี้มีไรเฟิลชาร์จระบบ auto อะไรไม่รู้เออผมเชื่อใจคุณผม
เฮ้ย Havoc Rifle ดีนะเฟ้ย
ผมยกให้คุณเลยเพื่อน
Prowler เมื่อกี้ก็ช่วยชีวิตผมนะจี
อุ้ยตรงนู้นมีให้ฟาร์มอีกว่ะ
ลำกล้องคู่อันนี้ยิงสองดอกนะ
ตรงนู้น เดี๋ยวเพื่อนเรายังยอดรอดอยู่แล้ววะเขาจะตายยังวะไหนดูดิ
เฮ้ยมีห้องตรงนี้อีกว่ะตรงนี้มีสองเพียบเลยทุกคนก่อม่วงแล้วเว้ย
เดี๋ยวเราไปรับเพื่อนก่อนนะ ผมจะไปเอา launch pad ไปช่วยเขา ไอเฮียเขาจะรอดปะวะไอสัตว์เขาน่าจะไม่รอดแล้วเนี่ย้ไอเฮียเขาเขาจะรอดปะวะ
อีวาออโต ตรงนี้มีอีวาแปดนะเว้ยที่ยิงเป็นรูปเลขแปดอะแต่ว่ากระสุนต้องไปหาเก็บเอาเอง <laughs> มีอยู่แค่สามสิบนัด
เพื่อนเมื่อไหร่เพื่อนเขาจะนี้วะเนี่ยเมื่อไหร่เพื่อนเขาจะแบบว่าเพื่อนเขาจะออกยังเขาเขารอดวะไอเฮียเขาอยู่แถวนั้นด้วย
อะไรอะ
เขาก็อยู่ตรงแถวที่แบบคนเยอะๆปืนเยอะๆเพื่อนเพื่อน
ฮะ ฮะ
ไม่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 เพื่อนแม่ง
เฮ้ยตัวนี้มีน้อยหนาว่ะ จะเล็งยิงได้ไหมเนี่ย ยิงยิงโดยใช้ช็อตกัน เดี๋ยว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  เก็บของนี่ก่อนนะ
เดี๋ยวเราไปหานายนะเพื่อนตามมาวะตามมาใช่ไหม
ตรงนี้มีมัสติฟ
ไอสัตว์เขาไม่ตามว่ะ
มัสติฟอะไรสักอย่าง
เออเขาคงอยู่รอดแหละเราจะอยู่รอดไหมเนี่ยอุตส่าห์มารับเขาเออสรุปคือเขาปลอดภัยแต่เขาไม่ต้องการกูคุณได้สแกนศัตรูไหมแถวนั้นมีศัตรูป่ะ
เฮ้ยไม่ได้สแกนเลยว่ะลืมหน้าที่ตัวเองไป ลืมว่า
<laughs> โอ้ยเฮียศัตรูไอ้สัตว์ศัตรูศัตรูศัตรูอยู่นู่นอยู่นู่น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 ตูศัตรูศัตรู
ไหนอะ เฮ้ยมีเสียงเท้าว่ะ เจ็บหน่อยเถอะเออขอปิดจอย
คุณเขาตายยังวะ
ทุบ
ตายยังตายยัง
ทุบด้วยประแจแล้วตายแล้ว
เจ๋งมาก
อะไรก็ได้ฉันขอแค่ช็อตกันของฉันก็พอ powder
ผมฟาร์มยังไม่เสร็จเลยอะผมยังไม่ลองใช้ shotgun เลยรู้สึกว่ามันกากอยากเปลี่ยนปืนชะมัด
เฮ้ย มี รอยตีนตรงนี้นะเนี่ย
เดี๋ยวผมจะเอา มันเอาทุกอย่างจากกูโอเคเฮีย
ผมอยากได้กรอบม่วงบ้างอ่ะ
คุณต้องฆ่าคนเยอะๆโลคุณจะต้องเป็นนักฆ่าที่เก่งกาจนั่นคือทางรอดของคุณเว้ย
อ้อมผมปีนยังไงอะขึ้นจะขึ้นยังไงอะ
อ๋อคุณต้องแบบว่าวิ่งค้างแล้วก็กดกดกดปีนค้างเว้ย
โอ้ตก
ถ้ามันสูงเกินก็ปีนไม่ได้มีแต่กระสุน shotgun โลยาวปะ
เออเต็มแล้ว <laughs> เอามาเต็มแม็กเลยเพื่อนรัก
อันนี้ดีกว่าปะ อันนี้อันนี้น่าจะดีกว่าอันทิ้งอันนี้ดีกว่าแล้วก็เอานี้เรียบร้อย
เต็มสองกระบอกเลย
ผมยังไม่เต็มเลยอะไปตรงไหนกันดีท่าน
ไปตรงกลางวงเลยเว้ย
เพื่อนเขาเดินทางไปแล้วอะเขาอยู่รอดอะ
อ่ะแย่งมิลาดผม
มึงยิงอะไรวะมิลาด
เออจีอะไรวะ
เออไม่เห็นเจอเลยเลย
ผมไม่สแกนมั่วด้วยอ๋อเจอแล้วเจอแล้วอยู่ข้างล่างป่ะข้างล่างป่ะผมได้เห็นไฟแวบๆป่ะ
กูยังไม่เจออะไรเลยยังไม่ ไม่ ไม่เห็นเหมือนกันเลย
ขึ้นสลิงนี้ป่ะไปด้วยไปด้วย
ไปเร็วไปเร็วตามมิลาดคนนั้นไปเขาดูเล่นเป็นมากเลย
นายมันจะบอกเราเราเล่นไม่เป็นสินะ
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นขอโทษเราไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
น้อยใจ
เขาดูมีชีวิตรอดเขาขอโทษไม่ใช่นะโลไม่ใช่นะโล อืมไม่ใช่นะเราพูดจริงนะโลเราไม่ได้เหมือนเราไม่ได้แซะแกแบบบอสนะเว้ย
ซาสึเกะ
<laughs>
มีกล่องผู้พับเลย
ใช่อุ้ยแต่กล่องมันถูกเปิดว่ะเจอกระสุน
ตรงนี้มีคนโดนไปแล้วผมของเต็มแล้วว่ะ
ของก็เกือบเต็มแล้วแหละ
อยากได้แค่กล่องม่วงอ่ะไม่มีเสียงอะไรด้วยป่ะ
เฮ้ยเสียงเสียง
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
คนเสียงคนเสียงคน
มีคน ไปไปตามตามน้ำมันตามน้ำมัน ยังมีด้านหลังอยู่
โอ้ช่วยช่วยดูไอ้ น็อกดาวน์อยู่โอ้อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อย่าคิดว่าเธอแกจะรอดนะ
มีอีกปะวะ มีอีกปะวะ เฮ้ยเพื่อนตายว่ะ ชุบแป๊บชุบแป๊บ ชุบชีวิต
มีเสียงปืนด้านหลังด้านหลัง
คุ้มกันหน่อยเพื่อน
ผมกันได้อยู่
มีหลาฮิวมึงเติมตรงนี้เลยเหรอ โอเค แล้วแต่มึงเลย เย้กระสุนเต็มเลย เต็ม เออผมไอ้เหี้ยตรงนี้กระสุนเต็มเลยว่ะแต่กูเต็มหมดแล้ว ผมได้ระเบิดน้อยหนาแล้วก็กระสุนดาวกระจายซึ่งผมใช้ไม่เป็น ไปทำอะไรดีท่าน
เราต้องไปกลางวง
เราก็อยู่แถวกลางวงเลยนะ
ยังกลางไม่พอ
เฮ้ยมีเสียงปืนว่ะเขาไอสัตว์เข้าไปหาเสียงปืนไอ้เหี้ยเข้าไปบัวเขาไม่ใช่สายขี้ป๊อตเหมือนเราอ่ะ เราไม่เหมือนกัน
ผมไม่ได้ใช้อาเลยเว้ยเอ้ยมีรอยเท้าอยู่แถวนี้ว่ะ
จริงเหรอ เหี้ยเฮ้ยเขายิงโคตรแม่นเลยระวังนะอยู่ตรงสะพานอยู่ตรงสะพานอยู่ตรงสะพาน
เขาอยู่ตรง อาชี
อยู่ตรงสะพานเว้ย
แม่น
เขาอยู่ไหนวะหาไม่เจอ
มาแล้วมาแล้วมัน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 ลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
โอ้เฮียเฮียกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วไอ้สัตว์กูหาเขาแล้ว
ก่อแตกแล้วก่อแตกแล้ว มันสร้างมิลาดมันสร้างมิลาด
ใช่มันหายไปไหนก็ไม่รู้กูไม่รู้มันอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
มันอยู่ตรงไหนอะโล ไหนตัวจริงของมัน
ยิงแล้วยิงแล้ว
นี่เหรอ
ตัวจริงไม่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 ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้
ตัวนี้เหรอ ฆ่ามาเลยโล
ไม่ใช่ว่ะ ตัวตัวตัวไหนสักตัววะ
<laughs>
เป็นมิลาดเอ้ยข้างล่าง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 
แป๊บหนึ่งโอ้
นี่นี่เห็นป่ะนี่เห็นป่ะ
โอ้โห
โอ้
อ่ะรับรับมาเลยปิดปิดเลยปิดเลยปิดเลยท่าน
ขอปิดขอปิดขอปิด ขอปิดโป๊ะ เจอไปแล้วมาดไม้ฟาดหัวพ่อนอ
ใช่ไม้ฟาดหัวพ่อ <laughs> อีกแล้วเสียงปืนอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด้านข้างด้านข้างด้าน
ไหนวะไหนวะไหนวะศัตรูอยู่ไหนโลศัตรูอยู่ไหนวะโล
แป๊บหนึ่งอะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ยมีศัตรูมีศัตรูมาระวังระวังระวัง
ดูดูด้านหลังด้านหลังด้านหลังเห็นปะ
นู่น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 
มาแล้ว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  เฮ้ย
อ้าวตายแล้วกูกูจะจิ้มตัวเองทำไมเนี่ย
พอมีช็อตกันเพียบเลยว่ะ
โอ้เจ๋งเพื่อนผมอยากได้ยาสักขวด
โอ้ลืมเกาะผมก็ไม่เต็ม
ไม่เป็นไรคุณเติมไปเลยท่านเมื่อไรผมจะได้กอแดงเหมือนเขาคนนั้นนะได้กอแดงแล้ว
เฮ้ยวงบีบวงบีบวงบีบคนรัก
เฮ้ยเรา เฮ้ยไปไปไปกัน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 เอาจำแผนไหมแวะ จำไหม
โอเคโอเคจำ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 
แปะเว้ แหวน
แมว
ไปกันเฮ้ยอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนู่นนู่นนู่นศัตรูศัตรูมันยิงเพื่อนเราศัตรูมันยิงเพื่อนเรายังมึงสแกนไม่ถึงศัตรูมันยิงเพื่อนเรากำลังไปกำลังไปกำลังไป
โอเคโอเค
เออเฮียเพื่อนเพื่อนเราแม่งเดียว
เหลือสองทีมบ้า
นู่น
อีกทีมเดียวอีกทีมเดียว
นู่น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 เพื่อนเขายิงอยู่แมนโอ้วิ่ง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 
มีรอยเท้ามีรอยเท้าอ่ะมีรอยเท้า
โอ้มันปีนไม่ถึงแม่เจ้า
มาแล้วมาแล้วหมดล่ามาแล้ว
ท่านจะ
งั้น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 
ทำอะไรวิ่งหรือยิงหรือ
ต้องยิงต้องยิงมันเหลือตัวเดียวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เหลือตัวเดียวแล้วมันอยู่ไหนแล้ว
อยู่ไหนวะ
สแกนอยู่สแกนอยู่
อยู่ไหนวะมันมันอันนี้
อยู่ไหนฟ้า
หายไปไหนวะ
เฮ้ยมันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้น
ไหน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  ไหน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 
ตรงนู้นเห็นป่ะเห็นป่ะ
ตรงนู้นเหรอได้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 
เออเออ
ไปแล้ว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 วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
คิดว่าซ่าเหรอเวท
เวทไปนู่นแล้วโอ้โหรอก่อนนะเพื่อนอีกหนึ่งวิกูจะใช้ได้อีก
ไอ้เหี้ยกระโดดโคตรชิว
โอ้โอ้
ไอ้ชี้เจ็บ จากกัน
หายวะอยู่ไหนวะ
มันอยู่ด้านล่างมันอยู่ด้านล่าง เห็นป่ะเห็นป่ะ หนี
จะตายวะเพื่อนจะตายวะชิบหายแล้วเพื่อนเพื่อนรักไอ้เหี้ยมันหนีอีกแล้ว โอ้โห
มันหนีไปมันหนีไปนู่นมันหนีไปนู่นมันหนีไปนู่นตามผมมาตามมา
มันไปตรงสะพาน ไปตรงสะพานเอา jump pad ไป มึงบินไปไหนเพื่อน เพื่อนเพื่อนรัก มันหนีไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมันใช่แพทแพทเรา
โอ้โห ไม่
นั่นอยู่นั่นเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะตามมาตามมา
เห็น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 เรามีตั้งสามคน
ไอ้ที่อย่างอย่างพิว
หายว่ะหายไปไหนวะ หายไปแล้วนู่นแล้ว
มันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่ข้างบน อยู่ข้างล่างแล้วมันจะใช้แพดมันจะใช้แพดนายทำลายแพดอันนั้นได้ไหม
ทำได้ทำได้ปะวะ พังแล้ว
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเว้ย
โอ้
สแกนแล้วมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
โอเคโอเคเห็นแล้ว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  อ้าวอยู่ตรงไหนวะเนี่ยหายอีกแล้ว
อย่าให้มัน มันมันตามผมมาผมผมเห็นออร่ามันอยู่มันไปได้ไม่ไกลหรอก
อยู่ไหนวะเนี่ยอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ก่อแตกก่อแตก ชู ไอ้ชี้เอ้ยก็ยิงแต่กูจังเลย ขอเก็บมึงได้ไหมเนี่ย ไอ้ชี้อย่างผิว
โอ้โหกูจะตายแล้วโอ้โหตายแล้วทีรอ
ไอ้ชี้ตาย โอ้
มันตายที เนี่ย damage นี่ <laughs> น้อยจัดจัดมันฮาว
เกงฉันนะพลนี่
คนเลี้ยงนก คนเลี้ยงนก
ถ้าแกมี skill เอ้ยฆ่าได้ไม่เกินยี่สิบฉันจะขอประนามแกแกว่าจะพูดเป็นเวลา
<laughs>
เฮ้ยผมไม่น้อยกว่าเหรอ
อืมไม่หรอก น้อยกว่าหลักสิบเองเพื่อน